มาเด็กแต่ก็มาอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปาสิพาพี่บ้านน้องมาจัดบุฟเฟ่กันอีกแล้วจ้า
อันนี้สิเป็นคลิปเมื่อวานนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าวันเกิดน้องเปียโนน้อยเนาะจ้ะสาวปาก็เลยพาอีญาเนาะจ้ะแล้วก็พานาที่พาลุงลุงเนาะจ้ะไปกินบุฟเฟ่อยู่ร้านมังกรทะเลจ้าพี่น้องจ๋าอยู่ขอนแก่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่สี่แยกโนนตุ่นนั่นแหละจ้ะร้านที่สาวปากินประจำประจำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ร้าน ขอน ทีแรกบ่ได้ตั้งใจว่าสิมากินดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่าสิมาจัดให้น้องเปียโนหน่อยอยู่บ้านเนาะจ้ะทั้งเจ้าของกับมาตั้งแต่โคราชเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสามสิพากันเที่ยวแล้วออกจากโคราชเมื่อวานนี่ก็เกือบบ่ายสองบ่ายสามพุ่นละจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาหอดคำเนาะจ้ะแวะร้านมังกรทะเลเผาเลยจ้ะโทอีญาโทอีอาไปลัดเนาะจ้ะแต่ว่าวันนี้ย่าบดกับปู่ปานกับย่าแมวบ่ได้มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอีย่าบดบอกว่าอีย่าบอกว่าไปเลยไปเลยเปียโนอีย่ากินบ่คุ้มมาจังสิวะ <laughs> อีย่าน้องเปียโนหน่อยก็ว่าสิบ่มาได้จ้ะแต่ว่าสาวปาไปกดดันเรา <laughs> ว่าวันเกิดหลานเนาะจ้ะเพราะว่าอีย่าเราบอกว่าเรากินบ่คุ้มจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าก็บ่คุ้มอีหลีแล้วจ้ะสาวปาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสาวปากินแทนจ้า <laughs> วันนี้เจเจก็มาเนาะจ้ะน้องดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็พี่หนูดีจ้ะพี่น้องพร้อมหน้าที่เนาะจ้ะเฮาก็มาฮอดก่อนหมู่เลยจ้ะ
มา
<laughs> มาฮอดกินไปกินมาจังได้ฝนยำจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เบิ่งอียาบ่อยเงินมาให้หลานละจ้ะกับหน้าที่เบิ่ง <laughs> หมานคักหมานแบงห้าสิบจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าอียาไปแลกเงินมาแจกข้าวสากว่าหันเนาะจ้ะสงสัยแจกบ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เหลือมาให้หลานจ้ะพี่น้องละบุญข้าวสากว่าหันเนาะจ้ะสาวปากับน้องเปียโนหน่อยก็บ่ได้ไปอันยามข้าวสากอียาเลยจ้ะพี่น้องประเภทนี้ยามข้าวสากที่สาวปาเคยเอาลงให้เบิ่งทุกปีเนาะจ้ะปีนี้ไม่ได้ไปเลยเพราะว่ามัวแต่เลาะอยู่กรุงเทพจ้ามาก็ไม่ทันจ้ะพี่น้องกินไปกินมาคุณยายจ้ะแม่อยู่ร้านเนาะจ้ะร้านมังกรนี่ล่ะจ้ะมายามได้แม่ก็เอาตุ๊กตาให้มือนี่แม่เอามาให้สามโตเลยจ้ะพี่น้องคุณยายเอามา happy birthday น้องเปียโนน้อยเนาะจ้ะต้องขอบพระคุณคุณยายละลายจ้าน้องเปียโนน้อยก็ดีใจบักคักบักแน่เรื่องจ้ะพี่น้องแม่บอกว่ามามาถ่ายคลิปกินกุ้งกันว่าสันว่าเอากล่องจุ่มมาแกะเตยจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยอยากลุ้นดีใจหลายเบิ่งพี่น้องแกะออกมาวู้ยดีใจบักคักบักแน่บ่มีที่สิอยู่จ้ะพี่น้องฮ้องซักตายไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง แม่ก็เลยว่าเก็บไว้ก่อนเรามาถ่ายคลิปกันดีๆกันดีกว่าพี่น้องจำได้บ่จ้าน้องดีเด่นจ้ะพี่น้องจ๋าที่สาวปาว่าลูกสาวสาวปาตั้งแต่คลิปกินก่อนๆนะจ้ะเบิ่งตอนนี้ใหญ่แล้วใหญ่เป็นบ่าวแล้วอุ้ยบ่แม่นใหญ่เป็นสาวแล้วจ้ะ <laughs> ภาษีว่านางมาเห็นคลิปนี้สาวปลามาเว้าให้นางว่าใหญ่เป็นบ่าวนี่อื้อนางสิเครียดให้สาวปลาบักคักบักแน่เด้อจ้า
ตอนนี้โตแล้วค่ะ นางบ่ค่อยได้ออกกล้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ขึ้นมาเล่นกับน้องจักเทื่อเนาะจ้ะ เพราะว่าพี่ดีเด่นก็คือไปโรงเรียนจ้า เสาร์อาทิตย์มาลาวก็มีหมู่ล่ะเนาะจ้ะ <laughs> ทั้งว่าน้องไปอยู่กรุงเทพนำจ้าก็เลยบ่ได้เล่นนำน้องจ้ะ มื้อนี้นางก็มา Happy Birthday น้องสาวเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ระหว่างกินอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าลุงลุงก็มาป้าป้าก็ตามมาเนาะจ้ะแล้วก็ลุงเก๋ออานามอาโชคเนาะจ้ะก็ตามมาที่หลังจ้ะขณะนี้ตอนนี้คุณย่าก็อิ่มละจ้ะพี่น้องจ้ะอีย่าอิ่มแล้วถ้าตั้งแต่เป่าเค้กนำหลานซื่อๆจ้ะแล้วก็สิเมือเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่าสาวปาบอกให้อีย่ามาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้หลานเนาะจ้ะซาให้เรามากินอีย่าเราบ่กินข้าวแลงดอกจ้ะเราบ่ได้วอรี่ซีเรียสกับข้าวแลงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเราย่านแต่เราอ้วนจ้ะแล้วเราก็บ่กินข้าวแลงเลยล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่บ้านจ้ะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ว่าวันเกิดหลานสาวเราซื่อๆเราก็เลยมาจ้ะเอ้าระหว่างนี้ก็น้องเจเจดำเนินรายการต่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ได้ฤกษ์งามยามดีอีญาอยากเมือแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยพาน้องเปียโนมาเป่าเค้กก่อนนะจ้ะเพื่อนจ้ะยิ้มหน้าบานอุ้ยแก้มสิแตกแล้วจ้ะพี่น้องดีใจหลายได้เป่าเค้กอันนี้คือความสุขจริงๆความสุขที่แท้ทรูของนางเลยจ้ะพี่น้องจ๋าพี่พี เอฟ ซี ก็ถามเนาะจ้าว่าน้องเปียโนจักปีสามปีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าน้องได้สามขวบแล้วจ้าแต่ว่าน้องตัวไม่โตจ้ะพี่น้องจ๋าผู้น้อยหลายเบิ่งลุงเก๋อเบิ่งจัดหอยแครงโอ้บ่แม่นอันอันอันสงสัยตั้งใจสิมากินหอยแครงเพิ่นคักๆแน่ๆนี่ล่ะ <laughs> ได้แนวแกะหอยแครงมาแต่เฮือนพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องเลิศบ่เลิศจ้ะมื้อนี้สาวปามาบ่ได้เป็นคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งคักเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสาวปากะถ่ายเป็นบรรยากาศทุกๆคนเนาะจ้ะให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นความทรงจำเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้น้องเปียโนเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าสาวปากะถ่ายไปนำกินไปพร้อมจ้ะพี่น้องก็เลยอิ่มไปแน่จ้ะมื้อนี้ก็บ่ได้คุ้มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แบบมันกินเล่นกินหัวกินไปเรื่อยๆก็เลยเป็นบ่ได้กินเต็มที่จ้ะพี่น้องก็เลยบ่คุ้มอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ก็สิประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะถามว่าสาวปลาคุ้มบ่บ่คุ้มจ้ะอันนี้คือร่องรอยอารยธรรมสาวปลากับบ่าวนัดกินเนาะจ้ะส่วนมากก็สิมีแต่บ่าวนัดละกินจ้ะพี่น้องมาเบิ่งค่าเสียหายกันจ้า แล้วก็ต้องขอบคุณลุงลุงหลายๆนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ลุงลุงน้องเปียโนจ่ายช่วยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอาไปละจ้ะพี่น้องจ๋าฝากแชร์แหน่เด้อจ้า